การทำบาปแบบใดจะบาปมากที่สุด บาปหนักที่สุดคุณครูสมพงษ์สอนแล้วเมื่อตอนสอนกฎแห่งกรรมที่เขาเรียกว่าอนันตริยกรรมจำได้ไหม 1ฆ่าแม่ต่อสิ 2ฆ่าพ่อ 3ฆ่าพระอรหันต์ 4ทำพระพุทธเจ้าห่อพระโลหิต 5ยุยงสงฆ์ให้แตกแยก บาปทั้ง5นี้นะ ถึงจะได้สำนึกกลับตัวกลับใจก่อนตาย ตายไปแล้วต้องลงนรกอเวจีอยู่ดี พระเทวทัตเนี่ย <coughs> ทำอนันตริยกรรม2ข้อ ทำพระพุทธเจ้าห่อพระโลหิต วิ่งก้อนหินจากเขาคิชฌกูฏ ทำพระพุทธเจ้าห่อพระโลหิตเป็นหนองเจ็บปวดมากหนึ่งละ 2แยกสงฆ์ไปอีก สงฆ์พวกกินมังสวิรัติมาอยู่กับฉัน สงฆ์พวกกินเนื้อสัตว์ไปอยู่กับพระสมณโคดม แตกแยกอีก ขอให้รู้นะลูก เรื่องกินมังสวิรัติเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับบาปบุญหรอก ถ้าเราไม่ได้ฆ่าสัตว์เอง ถ้าเราฆ่าสัตว์ ทำอาหารนั่นแหละบาปนะ แต่ว่าบาปไม่มากหรอก เพราะว่าเราฆ่าด้วยความที่ว่าต้องยังชีพ แต่ฆ่าด้วยความอาฆาตแค้น ฆ่าสนุกเล่นไปล่าสัตว์ แล้วก็โยนทิ้ง ไม่ได้ไปทำประโยชน์อะไรพวกนั้นจะบาปมาก แต่ถ้าเราจำเป็นต้องยังชีพ จะไปซื้อไก่กิน มันก็แพง เราเลี้ยงไก่กินเองจำเป็นต้องฆ่า นะ ฆ่าด้วยความจำเป็น บาปมันไม่แรง แล้วเราก็รู้จักอุทิศบุญให้เขาบ้างนะ อันนี้ มี การฉันมังสวิรัติเนี่ยนะคะ มีคนคนหนึ่งก็กินมังสวิรัติก็ไปถามพระฝรั่งที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อชาเนี่ย ว่าทำไมท่านไม่ฉัน ทำไมท่านไม่ฉันมังสวิรัติล่ะ ที่จริงตัวท่านนะท่านฉันมังสวิรัตินะแต่ท่านก็ไม่ได้คุยอวดอ้าวแล้วโยมฉันมังสวิรัติไปทำไมเป็นประโยชน์ยังไงท่านเขาก็บอกว่ามันจะได้มรรคผลนิพพานไง ท่านบอกว่าถ้าเผื่อว่าการไม่กินเนื้อสัตว์ นะแล้วได้มรรคผลนิพพานวัวควายไปนิพพานก่อนเลยมันกินไม่เนื้อสัตว์นะวัวควายอ่ะกินแต่หญ้าใช่ไหมท่านบอกว่าคนเราจะไปมรรคผลนิพพานนะมันไม่ได้อยู่ที่ว่ากินอะไร มันอยู่ที่ว่ากินอย่างไร กินให้เป็นไม่ได้กินด้วยความโลภความโกรธความหลงกินเพื่อยังชีพและเนื้อสัตว์ที่พระพุทธเจ้าห้ามฉันเนี่ยก็เฉพาะเนื้อสัตว์10อย่าง เนื้องูเนื้อมนุษย์ เนื้ออะไรวะเนื้อเสืออะไรอย่างเงี้ยนะเนื้อหมีไม่ให้พระฉันนี่เป็นประเภทที่หนึ่งนะเนื้อสัตว์10อย่างสองไม่ให้ฉันเนื้อสัตว์ที่ ไปสั่งเขาฆ่า อันนั้นไม่ได้ ฆ่าด้วยตัวเองหรือไปสั่งเขาฆ่าฉันไปเป็นบาป สามสงสัยว่าฉันด้วยความสงสัยว่าสัตว์นั้นเขาฆ่าเฉพาะตัวเองนี่ครูพูดถึงวินัยสงฆ์เท่านั้นนะของชาวบ้านเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับสงสัยหรอกนะ สงสัยว่าเขาฆ่ามาทำอาหารถวายพระแค่สงสัย แต่ ถึงสัตว์ตัวนั้นเขาจะไม่ได้ฆ่าเจาะจงให้ท่านท่านฉันด้วยความสงสัยก็อาบัติอย่างหลวงพ่อชาเนี่ยท่านไปบิณฑบาตขากลับวัดผ่านป่ามีปลาติดเบ็ดอยู่ จะไปปลดปลาออกจากเบ็ดก็ไม่ได้ปลาเขามีเบ็ดเขามีเจ้าของไปปลดออกก็เท่ากับไปขโมยของเขาท่านก็จำเป็นต้องอุเบกขากลับวัด มีต้มยำปลาหอมฉุยมาเชียวท่านสงสัยว่าใช่ปลาที่ติดเบ็ดตัวเมื่อกี้หรือเปล่าถึงจะเป็นปลาคนละตัวถ้าท่านฉันด้วยความสงสัยท่านก็อาบัติแต่สำหรับพวกเราที่เป็นชาวบ้านเนี่ยนะ เนื้อสัตว์ที่เรากินถ้าเราไปซื้อจากตลาดที่มันฆ่ามาแล้วสัตว์นั้นมีชีวิตไหมคะ ไม่มีไม่บาปหรอกเพราะมันตายมาแล้วแต่ถ้าไปชี้ฉันเอาปลาช่อนตัวนี้นะแล้วทุบหัวโป๊กนั่นน่ะบาปเพราะว่ามีเจตนาฆ่า